ซันขยันจังเลยดู ตกเย็นมาก็กวาด ใบมงใบไม้ไม่หลังบ้านเตียนเหลิม เอากวาดกวาดเร็ว ใกล้เสร็จแล้ว โอ้ ขยันแต่ว่า มันขยันแต่ว่าเอ้ยกวาดได้ดีไปไรเนี่ยนะไม่เหลือเต็มอยู่ในกวาดใช่ไหม เอากวาดเร็ว กวาดเหมือนเขาสอนอยู่โรงเรียนน่ะหนูไม่เคยกวาดอยู่โรงเรียนน่ะ เร็วเร็ว มาอยู่บ้านพ่อก็ช่วยพ่อทำงานใช่ไหมโอ้ ตกเสร็จนี่แล้วตอนเช้าไปกวาดเล้าไก่อีก ตอนเช้าหนูก็จะไปกวาดเล้าไก่ ไปคลิปให้หนูอีก
ไม่ใช่
อุ้ย